สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตตรงแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ในไลฟ์มีดี ในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดี นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะ ในละใช้วิจารณญาณ random เป็น random ทั่วไปไม่ใช่ของใครคนนึงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อย่าถือสานะ ทุกคนรับแต่สิ่งดีๆไปนะ บางทีเสียงพูดแม่หมออาจจะไม่ตรงกับท่านจริตบางท่านรับแต่ข้อมูลดีๆไปนะคะ เอาละค่ะค่ำคืนนี้ เห็นรูปนี้ไหมคะนะคะ บางสิ่งบางอย่างอยากให้เราทำนะคะโอเค เราก็เลยโอเค นั่งสมาธิแล้วเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะทำแรนดอมว่านะคะแด่คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือนะคะแด่คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ นี่คือสารจากคนที่นะคะใครที่ส่งสารมาหาคุณ คนที่เป็นใหญ่เราหยิบขึ้นมาเป็นหมายเลข4 The Emperor นะคะคนที่เป็นใหญ่นั่นเองนะคะ ยิ่งใหญ่ที่สุดส่งมาหาคุณ สารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ จากเบื้องบนแด่ให้สำหรับคนที่มีนะคะ กากบาทบนฝ่ามือนั่นเองนะคะเพราะอะไรเล่าท่านถึงมี โทษค่ะ มีสารมาถึงคุณนะคะแด่คุณคน นะคะที่นะคะมีรอยกากบาทบนฝ่ามือนะคะท่านอยากสื่ออะไรกับพวกคุณคะนะคะ เพราะอะไรบางท่านก็มีบางท่านก็ไม่มีนะคะ แต่ถ้าคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ดูไว้ฟังไว้ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับญาติคุณคนที่มีก็ได้นะคะ มาค่ะนะคะแด่คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือนะคะ ตอนนี้เรามาดูคลื่นพลังตัวตนของคุณก่อนนะคะ คลื่นส่งไปให้ ทุกคน นี่คือกากบาทเดี๋ยวนะ ทุกคนเราคิดว่าจะเป็นโทรศัพท์อยู่เรื่อยเลยเราจะ คิดแบบนี้ทุกคนนะคะแด่คนที่มีนะคะ กากบาทอยู่ฝ่ามือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณได้รับหน้าที่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ลงมานะคะ ที่ลงมาไม่ใช่ว่าคุณลงมาเฉยๆนะคะ ลงมาอยู่บนภาคดินมาเกิดบนโลกมนุษย์นี้นะคะ บางทีแม่หมออาจจะพูดไม่ชัดนะคะ ทุกคนและนะคะ ลงมาเพื่ออะไร ลงมาเพื่อนะคะ จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับประเทศนี้ให้กับโลกนี้นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มี sixth sense นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างของดีอยู่ในตัวนะคะ ถ้าคุณเข้ามาดู random นี้ แสดงว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่าง ของดีในตัวคุณได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่จากจักรวาลหรือจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนั่นเองให้ลงมานะคะทำภารกิจบางอย่างบางสิ่งบางอย่างช่วยเหลือมนุษย์เห็นไหมคะนี่คือภารกิจของคุณคนที่มีนะคะกากบาทที่ฝ่ามือนั่นเองนะคะบางคนมีมือซ้ายหรือมีมือขวาคะและนะคะชีวิตคุณจะมีแต่ความคิดสร้างสรรค์การเงินการงานก็จะเข้ามาด้วยนะคะคุณเข้ามาลงมาที่นี่มาเพื่อเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาตินั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงคะนะคะนี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่นะคะที่คนเบื้องบนสารจากเบื้องบนมาบอกคุณและในตอนนี้ล่ะคะนะคะและในตอนนี้ คุณเป็นอย่างไรนะคะสถานการณ์ทำไมคุณต้องได้รับภารกิจนี้ทำไมต้องเป็นคุณนะคะ เรามาดูนะคะว่าคนที่ส่งสารมาให้คุณท่านเป็นใครนะคะ ทุกคนนะคะ The Lover นะคะเพราะท่านรักคุณท่านส่งคุณมาเนี่ยเพราะท่านคิดว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่หนึ่งในนั้นที่มีลายมือกระบาดที่จะมาช่วยดูแลโลกเราได้นั่นเองคุณมีและที่สำคัญคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอเห็นไหมคะนี่คือมือคุณ แต่นี่มีมือสองมือที่คอยอบอุ้มคุณไว้ The Lover นะคะเพราะคุณเป็นคนที่ให้ความรักกับคนอื่นเป็นให้อภัยคนอื่นเป็นที่รักที่หมายปองของคนอื่น The Lover นั่นเองนะคะสิ่งที่ท่านมองมายังคุณส่งมายังคุณคือตอนนะคะในเวลานี้ยิ่งคุณได้เจอคลิปนี้แสดงว่านะคะสื่อของท่านส่งตรงมายังคุณนั่นเองและคุณก็ได้รับแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะคุณมีพลังวิเศษที่ท่านมอบให้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะคนที่มีฝ่ากบาทนะคะบนฝ่ามือนั่นเอง ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะนี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่คุณลงมาคุณเลือกเกิดลงมาให้ได้เรียนรู้ชีวิตต่างๆทักษะไม่ว่าจะเป็นความรักในความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นนะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะคุณได้เรียนรู้หมดและคุณได้ศึกษาในสิ่งไม่ดี5ดาบนะคะสิ่งไม่ดีบางสิ่งคุณได้ศึกษาแล้วเห็นไหมคะ5ดาบและคุณมันคือตำราเรียนอันยิ่งใหญ่เหมือนคุณทำข้อสอบในชีวิตของคุณนั่นเองเมื่อคุณทำข้อสอบเมื่อคุณเจอข้อสอบ1ข้อนะคะที่คุณทำไม่ได้คุณก็ปล่อยมันไปและเรียนรู้ข้อสอบใหม่อ่านข้อใหม่ให้คล่องและทำข้อใหม่นั่นเองนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณนะคะอย่าอ่อมอย่ายมปล่อยวางรู้จักเรียนรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งมันไม่ได้มาง่ายๆนั่นเองนะคะการที่คุณเป็นคนที่มี กากบาทบนฝ่ามือ บางสิ่งบางอย่าง มันต้องใช้ความพยายาม การลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนคุณทำข้อสอบนะคะ 60 ข้อ แน่นอนคุณบางที บางคนอาจจะคิดว่าชีวิตคนเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อเรียนรู้ เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ประสบการณ์ของคุณจะนำพาให้คุณได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไป หน้าที่ภารกิจของคุณมันยิ่งใหญ่นัก นั่นเองค่ะ ไม่ยิ่งใหญ่ได้ไงคะนะคะ นี่คือคนที่มี กากบาทบนฝ่ามือ นั่นเองและนะคะ ท่านก็ได้มอบหมายให้คุณนะคะ เรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ การเดินทางนะคะ ชาลีออตนะคะ การเดินทางเป้าหมายของคุณ ท่านมองว่านะคะ สิ่งที่มอบให้คุณเนี่ย สิ่งที่ท่านมอบให้คุณ คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือนั่นเองนะคะ คุณจะมีการเดินทางการเรียนรู้ประสบการณ์ไม่มีวันที่สิ้นสุด และคุณก็เลือกที่จะเดินทางนี้นะคะ ทางที่ทำให้คุณมีความสุข และทางที่ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย นั่นเองค่ะ ท่านบอกว่าท่านชื่นชมคุณนะ ท่านเลือกคนไม่ผิดที่นะคะ ส่งให้คุณมาอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ให้มาแก้ไขสถานการณ์ตัวเองก่อน ก่อนที่จะแก้ไขสถานการณ์คนอื่นได้นะคะ คุณต้องเรียนรู้ของตัวเองก่อน ทำไมคุณต้องเรียนรู้ เห็นไหมคะ แม้ว่าถ้าคุณขึ้นเครื่องบิน แม้ว่าคุณจะมีลูกมีอะไรก็ตามนะคะ แอร์หรือว่าสจวตเขาจะบอกให้คุณรัดเข็มขัดตัวเองเสมอ เมื่อคุณรัดเข็มขัดตัวเองนะคะ save ตัวเองได้แล้ว คุณถึงจะช่วยคนอื่น เหมือนคุณที่จมน้ำคุณต้องว่ายน้ำเป็นก่อน ก่อนที่คุณจะลงไปช่วยคนอื่น นั่นแหละค่ะ การฝึกฝนต่างๆ นี่ก็เช่นกัน คนที่มีฝา กากบาทบนฝ่ามือนะคะ คุณได้ลงมาบนโลกมนุษย์นี้ ก็ถือว่าคุณเป็นยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะ ท่านชมทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 มีบางคนไม่ชอบนะคะคำว่าทุกคนแล้วก็ขอบคุณค่ะ เราขอโทษนะคะ เพราะว่ามันติดปากเราแล้วนะคะ และนี่คือสัญญาณแห่งสำคัญ โอกาสใหม่ๆ เงินทองที่คุณจะได้รับโชคลาภโอกาสใหม่ๆ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอ่อม คุณจะยม คุณจะไม่มีเงินอีกต่อไปชีวิตนี้มันคือการเรียนรู้โชคลาภต่างๆ บางคนจะได้โชคลาภแบบฟุกๆ อาจจะได้เป็น โบนัสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าเกษียณหรืออะไรก็ตาม นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณนำมาติดตัวคือโชคลาภ โชควาสนาคุณที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณและมองคุณอยู่นะคะ สิ่งที่คุณจะได้ในไม่ช้านี้ Temperance เตรียมตัวนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในครั้งนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ปรับปรุงตัวเองให้มันดูดีขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจากคนที่แบบบางทีคุณก็อารมณ์ร้อนใช่ไหมคะ คุณก็จะได้เรียนรู้ศึกษาว่าเฮ้ยถ้าเราอารมณ์ร้อนก็จะไม่มีคนชอบ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราอารมณ์ดีเรายิ้มให้คนอื่น คนอื่นเขาก็จะยิ้มให้กับเรานั่นเองนะคะทุกคนอุ๊ยนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วนะคะ ยังไงต่อดูด้านหลังค่ะ Kings of Wands ชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงของคุณ คุณจะโด่งดังในสถานที่ทำงานของคุณ ความก้าวหน้าในงานของคุณ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณเกิดมาเพื่อเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง คุณเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นคนนะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบโด่งดัง คุณก็เป็นคนอยู่แล้วล่ะค่ะ เราพูดผิดนะคะ คือนะคะ อย่างหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ คุณก็คือโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของตำบลคุณนั่นเอง ของหมู่บ้านคุณนั่นเองนะคะ ชื่อเสียงคุณจะเป็นแบบนั้น เตรียมเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเลยค่ะนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงแบบนั้นเลยค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณคืออะไรคะ ภารกิจครั้งนี้นะคะ ภารกิจครั้งนี้นะคะ ที่คุณลงมานะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ ตำราครั้งใหม่ นะคะ โอกาสใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆ 7ถ้วยนะคะ โอกาสใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆ แสงสว่างแห่งวันใหม่ นี่คือหลอดไฟนีออนแล้วก็คือ7ถ้วย รางวัลใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ นี่คือคัมภีร์ของคนที่ นะคะ มีกากบาทบนฝ่ามือ คุณจะมีคัมภีร์อยู่ในตัว เมื่อคุณรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองหยอกอ่อม ตัวเองยม ตัวเองทุกข์ ตัวเองไม่ปล่อยวาง คุณจะนึกได้แล้วมันจะมีอะไร thinking อยู่ในสมองของคุณ แล้วคุณจะคิดได้แล้วคุณจะรีบทำทันที ไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆ โอกาสใหม่ๆ มันจะเข้ามาหาคุณในทุกๆวันนะคะ จงมองให้เห็นโอกาส แล้วโอกาสจะเข้ามาหาคุณในทุกๆวันนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ภารกิจของคุณคือการได้เรียนรู้นะคะ ได้ลองทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกคน แม้ว่านะคะ ก้าวดาบ แม้ว่านะคะ บางครั้งคุณจะนอนไม่หลับ บางครั้งอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอ ณ ตอนนี้มันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน ก้าวดาบบางทีก็ยังไม่หลับ แก้งานแล้วแก้งานอีกนะคะ แก้จนเหนื่อย เหมือนคุณแก้ไขชีวิตของคุณนั่นเลยค่ะ คุณเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ถ้ามันตึงเกินไป เราจะแก้ยังไงเชือกนี้ คุณก็ต้องหาวิธีใจเย็นๆ เมื่อคุณใจเย็นเป็น คุณจะแก้ปมปัญหานี้ได้ นั่นเองแต่เมื่อไหร่ที่คุณใจร้อนนะคะ คุณก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เลย เหมือนคุณนะคะ อยู่ในกองไฟนะคะ ถ้าคุณใจร้อน หรือว่าเมื่อคุณดับไฟก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าคุณใจร้อนคุณจะสะดุดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าคุณนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ คุณจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ได้ นั่นเองค่ะนะคะ พรสวรรค์ของคุณอยู่นะคะ อยู่เต็มไปหมดบนท้องอากาศนะคะ เราบอกเลยว่าคุณเป็นคนมีพรสวรรค์ จงมองเห็นโอกาสของตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ปัญหาของคุณก็คือนะคะ คุณนอนไม่หลับ คุณแก้ปัญหาให้คนอื่นบางคนนะคะ แก้ปัญหาจนปัญหาคนอื่น จงบางทีเอาปัญหาของคนอื่น มาใส่ในสมองตัวเอง เหมือนที่คุณกำลังจะจมน้ำแล้ว ทั้งที่คุณว่ายน้ำไม่เป็น แต่คุณก็อยากจะช่วยคนที่จมน้ำ นั่นแหละตัวคุณเป็นอยู่ขนาดนี้ แล้วยังไงคะนะคะ แล้วมันจะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลาย นี่คือ9เหรียญนะคะ การเดินทางบางคนจะได้โอกาสใหม่ๆ เดินทางไปต่างประเทศไปศึกษานะคะ ดูงานจากต่างประเทศก็ได้นะคะ เดอะชาริออต การเดินทางจะนำมาให้คุณได้ทรัพย์ได้โชคได้โอกาสใหม่ๆ การเดินทางคุณไปเดินทางขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนคุณจะมีแต่โชคแต่ลาภนั่นเองนะคะแต่การเดินทางไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องดูจังหวะชีวิตว่าคุณถูกกับองค์ไหนด้วยนะคะ บางทีคุณก็ไม่ถูกกับองค์นั้นนะคะ หรือว่าไม่ถึงช่วงจังหวะชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับภารกิจนี้นะคะ เมื่อคุณแก้ปมปัญหาของตัวเองให้ได้แล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับคือ9เหรียญนั่นเองนะคะ โชคใหญ่ๆ โชคเหลือๆนะคะ การเงินก็จะเข้ามานั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จาก9เหรียญ7เหรียญ พร้อมที่จะ support คนอื่น มีเงิน มีงาน มีทุกสิ่งทุกอย่าง การเรียนรู้จากที่คุณไม่รู้ว่ากล้วยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เหมือนคุณได้เรียนรู้กล้วยชนิดหนึ่ง กล้วยชนิดหนึ่งนะคะ คุณได้เรียนรู้ เอ้ย มันเป็นได้มากกว่ากล้วยปิ้ง มันเป็นมากได้กว่ากล้วยทอด มันเป็นมากได้กว่ากล้วยบดชี มันเป็นมากได้กว่ากล้วยเชื่อม กล้วยฉาบ เห็นไหมคะ เรื่องกล้วยกล้วย แต่มันไม่ได้กล้วยเลย มันมี ตั้งแต่รากของมันเลยค่ะ กล้วยนี้ และชีวิตคุณก็ได้สะสมประสบการณ์เหมือนต้นกล้วยต้นหนึ่งนะคะ ที่ผลิตดอกออกผล นะคะ ผลของมัน ใบของมัน รากของมันนะคะ ต้นของมันมีประโยชน์ทุกอย่าง ชีวิตคุณได้เรียนรู้แบบนั้นแหละค่ะ นี่คือสิ่งที่คนที่นะคะ มีกากบาทบนฝ่ามือจะได้รับนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมอบให้คุณนะคะ ความสุขนะคะ อันนี้คือ Queen of Cup คุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นผู้ถ่ายทอด คุณเป็นผู้รู้ คุณเป็นผู้เบิกบาน คุณพร้อมจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมจะช่วย support คนอื่นเสมอ เมื่อคุณมีนั่นเองนะคะ คุณไม่หวงเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีน้ำใจมากๆเลย ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่โอ้โห นะคะ support ทุกคนจนลืม support ตัวเองนะบางครั้ง คุณมีจินตนาการ คุณมีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด พรสวรรค์ของคุณจงนำเอามาใช้ อย่ามีแค่พรสวรรค์แล้วไม่นำมาใช้นะคะ พรสวรรค์พร้อม พรแสวงด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือคนที่มีนะคะกากบาทบนฝ่ามือ สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ คือความสุขนะคะ ท่านไม่ปล่อยให้คุณมีความทุกข์หรอกค่ะ เพราะคุณคือลูกรักของท่าน คุณคือลูกรักของจักรวาล คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่านะคะ คนที่น้อยคนนักจะมี กากบาทบนฝ่ามือนั่นเองแล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ การงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ทันโลกทันสมัยทันไอทีนั่นเองคุณไม่ปล่อยเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นี่คือภารกิจมันสมควรแล้วที่คุณจะได้เป็นคนที่ มีของวิเศษอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ นี่คือสองดาบการเรียนรู้ทั้งหลายนะคะ เมื่อคุณไม่เข้าใจคุณก็เปิดแอปดูเห็นไหมคะ เปิดทั้งตำราเรียนแล้วก็จดไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณรับฟังได้บางทีมันก็เลือนหาย แต่ถ้าคุณได้จดบันทึก บางทีรอยหมึกจางๆ มันอาจจะทำให้คุณได้ thinking ได้เกิดปัญญาก็ได้นะคะ แค่คุณแค่ได้ฟังหรือว่าปัดผ่านไป มันอาจจะเลือนหายไปจากคุณได้ แต่รอยหมึกจางๆ ไม่มีวันจางหายนั่นเองนะคะ นี่คือโอกาสของคุณ นั่นเองสิ่งใหม่ๆนะคะกำลังจะก่อเกิดขึ้นนั่นเองคุณได้ตำราเล่มใหญ่นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้คุณนะคะ ท่านรักคุณนะคะ และท่านก็พร้อมจะยินดีมอบให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ปัญหานะคะ ปัญหาทุกอย่างคุณจะคลี่คลายด้วยตัวคุณเอง คุณจะแก้ไขปมปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอณขณะนี้ นี่คือ5ไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การงานคุณจะแก้ไขได้เหมือนปมตรงนี้ คุณกำลังเรียนผูกและคุณก็ต้องเรียนแก้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขออกได้แค่เรามีสติมีสมาธินะคะ และเราก็ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะคะ เมื่อเราปล่อยวางทุกอย่างจะดีเองนะคะ โลกไม่ได้มีไว้แบกนะคะ โลกมีไว้บาง แล้วโลกก็มีไว้ให้เราเหยียบ นั่นเองนะคะ ปมปัญหาเรื่องธุรกิจการงานต่างๆ คุณจะสามารถแก้ไขได้นั่นเองนะคะ ปมปัญหาที่คุณเจออยู่นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ปัญหาเรื่องการงานนะคะ บางคนนอนไม่หลับ คุณก็จะได้หลุดพ้น ไม่หลับเพราะความเครียดเรื่องการเงินนั่น The นะคะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นลูกรักจักรวาลคุณเกิดมาเพื่อได้เรียนรู้และช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าคุณจะคับขันขนาดไหนคุณก็แก้ไขตัวเองได้เมื่อคุณแก้ไขตัวเองได้คุณก็จะช่วย support หมู่บ้านของคุณบ้านของคุณลูกบ้านของคุณไม่ว่าใครที่มาขอให้คุณช่วยเหลือคุณพร้อมจะช่วยเหลือการเดินทางและโลกนี้มีไว้สำหรับคุณนั่นเองมีไว้สำหรับผู้ที่จะได้เรียนรู้ผู้ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัวคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือเท่านั้นถึงจะมีโอกาสแบบนี้นะคะแบบคุณแบบความสุขแบบนี้นั่นเองนะคะ congratulation นะคะแล้วไงต่อคะแล้วท่านอยากจะบอกอะไรอีกคะ The World การเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆคุณจะได้เดินทางได้เรียนรู้ผู้คนมากมายบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะการเรียนรู้ที่มันได้มาเนี่ยเพราะความฝึกความพยายามของคุณเห็นไหมคะคุณฝึกฝนแม้มันจะ แม้มันว่าบางครั้งคุณอาจจะเจออุปสรรคที่หนักหนาแต่คุณไม่กลับไปเรียนบทเดิมแน่นอนนะคะคุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนไม่เข้าใจคุณก็จดบันทึกนะคะอย่าลืมนะคะรอยหมึกจางๆเราสามารถกลับมาอ่านได้แต่นะคะถ้าคุณเลื่อนไปแล้วนะคะบางสิ่งบางอย่างโลกโซเชียลถ้าคุณเลื่อนไปแล้วคุณก็ไม่สามารถกลับมาดูได้แต่ถ้าคุณได้จดเลคเชอร์หรืออะไรไว้คุณก็สามารถกลับมาอ่านได้เหมือนชีวิตคุณนี่แหละค่ะเมื่อคุณเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่าง นะคะที่มันกำลังจะแก้ที่คุณคิดว่าอุ๊ยมันจะแก้ไขไม่ได้แต่สุดท้ายเมื่อคุณมีสมาธิอยู่กับตัวเองคุณจะแก้ไขได้และการเดินทางบางคนหวังจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ช่วงรอโอกาสนี้นะคะรอแล้วมันจะได้เย็นให้พอรอให้เป็นนะคะแล้วคุณจะได้ไปตามสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะถึงจังหวะของมันเองนะคะอย่าไปเร่งมันนะคะยิ่งเร่งคุณก็ยิ่งร้อนนั่นเองยิ่งแบก ยิ่งแบกก็ยิ่งหนักเหมือนคุณเอาหินไปโยนใส่ตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันนั่นเองนะคะเมื่อคุณโยนใส่ตัวเองทุกวันมันแกะออกยากไหมคะแกะออกยากเมื่อมันแกะออกมามันก็จะขาดมันก็จะวิ่นนั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าแบกอะไรไว้อย่าเอาหินถมตัวเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะชีวิตของคุณสเตนคุณแม้ว่าคุณจะเป็น ลูกรักของจักรวาลคนที่มีพรสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอะไรเหมือนจะมีคนมา support เหมือนจะจมก็ไม่จมนั่นแหละค่ะคือคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีสิ่งวิเศษอยู่ในตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะและเตรียมตัวเฉลิมฉลอง3ถ้วยเราไม่รู้บางคนอาจจะได้ เดินทางไปต่างประเทศได้มีแบบมีข่าวสารมีสารดีๆมาจากต่างประเทศ ว่าคุณอาจจะได้งานหรือว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าคุณได้เพิ่มเงินเดือนได้โบนัสคุณอาจจะได้เฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ อีกไม่นานนี้แหละค่ะนะคะ ชื่อเสียงของคุณหรือว่าถ้าใครอยากเป็นอะไรนะกำนันผู้ใหญ่บ้านสสได้เลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะแด่คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ นี่คือสาส์นจากเบื้องบนส่งมาถึงคุณโดยตรง ให้คุณได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างคุณถึงเจอไม่เหมือนคนอื่น แต่คุณจงเข้าใจว่า เมื่อคุณเจอคุณรอดมาทุกวันเนี้ยเพราะอะไรลองไปคิดดูนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าบุญของคุณยังมีนะคะ และอีกอย่างนะคะ คุณมีพรสวรรค์ คุณเป็นลูกรักของจักรวาล คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณ มาทำภารกิจบนโลกนี้ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน The Magician The Magician นะคะ คุณมีพลังอำนาจแฝงอยู่ในตัวให้สังเกตดีๆนะคะ พลังอำนาจของคุณเหนือล้น นี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่นะคะสำหรับนะคะ ชาวที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ภารกิจนี้เป็นคุณคนเดียวเท่านั้น บางคนนะคะ เกิดพ่อแม่เดียวกันยังไม่มี กากบาทบนฝ่ามือเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจที่สวยงาม ภารกิจที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ คุณจงภาคภูมิใจที่นะคะ คุณเป็นคนที่ดีอ่ะลงมานะคะ คุณเลือกที่จะมาเกิดบนโลกมนุษย์ บางทีคุณอาจจะแค่ชดใช้ในชาตินี้ ชาติหน้าคุณก็อาจจะไม่ได้เกิดเป็นโลกมนุษย์ คุณอาจจะกลายเป็นพรหม หรือเทพ ก็ได้ นั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ กฎแรงดึงดูดจักรวาล The Magician นะคะ ความสำเร็จครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หน้าที่การงานสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองค่ะ สิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมา มันกำลังจะดี The World นะคะ The Strength แล้วก็เฉลิมฉลอง และก็ The Magician ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่สรุปแปดเหรียญ การเงินเงินฉ่ำๆ นี่คือภารกิจที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ให้กับเหล่ามนุษย์ที่ไม่มีกากบาทบนฝ่ามือ คุณที่มีนะคะ กากบาทบนฝ่ามือ คุณจะต้องบรรจงเรียบเรียงนะคะ สิ่งต่างๆที่นะคะ ข้างบนส่งให้คุณมาทำนั่นเองค่ะ และนี่การเงินของคุณก็จะเข้ามา คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ การเงินมาจากการทำงาน และก็โชคลาภ และก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นั่นเองนะคะ บางคนจะได้เดินทางไปทำธุรกิจกับคนต่างชาติแน่นอนค่ะ และนี่คือสำหรับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ภารกิจนี้คุณ ก็ต้องยอมรับแหละถึงคนไม่ยอมรับ แต่มันคือโชควาสนาที่คุณเลือกลงมานะคะ จุติในประเทศไทยนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้ว บางคนอาจจะไปจุติที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ แม่หมอไปแล้วนะคะ ขอทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ